หมดนี้15 บาท
ใช่ครับ
15 บาทเท่ากัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะว่าโกหกปลาสลิดวงครับแค่15 บาทจัดกันไปเลยครับ100 เดียว ไม่ต้องคิดมากครับ
มีทอดแต่ของเราส่วนมาก
120 บาทครับ 13 17 กิโล150 บาท200 บาทนะครับ
ใช่
ไซส์ใหญ่ก็300อ๋อ เยอะแยะมากมายเลยก็ตากอย่างนี้ทำกันทั้งหลังร้านเลยครับ วันหนึ่งขูดประมาณกี่ตัวครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยเพื่อนเลย
บางที บาง5 โล 10 โลเขาก็ไปขายได้แล้ว
มีคนมารับซื้อต่อด้วยนะ
รับไปขายชลบุรีอะ
รับไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะรับไปขายต่อก็กำไรนะครับอ่ะ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ปลาสลิดอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ปลาด
ปลาสลิดอย่างเดียวค่ะ
สดๆจากเมื่อเช้าเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้า
ขูดปั๊บโยนปั๊บ ขูดเกล็ดออกปั๊บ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  ปั๊บปั๊บล้วงไส้ไหม
ลงค่ะ
ล้วงมาแล้ว
ยังจ้ะเดี๋ยวต้องขอเสร็จก่อน
ยังไม่ล้วงเลย นะครับขูดอย่างเซียนเลยครับ วันหนึ่งขูดประมาณกี่ตัวครับเนี่ย
โอ้โห นับไม่ถ้วน
แล้ว <laughs> ก็โยนไปนะครับไปล้างสัตว์ทำความสะอาดนะครับ โอ้ปลาสลิดเยอะแยะเลยครับ เนี่ย มาฝากเพื่อนครับ มาถึงที่เลยพามาดูแบบอย่างนี้เลย โอ้คนขูดก็มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย อ๋อเยอะแยะมากมายเลย โอ้ย สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บางบ่อนะครับจังหวัดสมุทรปราการ ริมฝั่งทะเลเลยครับนะฮะฝั่งตรงข้าม ข้างหลังคือ ปลาสลิดนะครับบางบ่อเยอะแยะมากมายหลายร้านเลยครับแต่ละร้านก็ตากอย่างนี้ทำกันทั้งหลังร้านเลยครับ โอ้วันหนึ่งเป็นแสนตัวครับ ครับก็พาเพื่อนมาดูครับปลาสลิดบางบ่อแถวนี้ ราคาเท่าไหร่บ้างครับ เห็นอยู่นี่ เป็นแสนเป็นล้านตัวเลยครับ เนี่ย โอ้ยเต็มคันรถเลย ซื้อไปขายแล้วบอกไม่รู้ <laughs> มารับนะครับ
รับไปขายชลบุรีอะ
รับไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะรับไปขายต่อก็กำไรนะครับอ่ะไปดูหน้าร้านคุณพี่ครับ สวัสดีครับคุณพี่ สวัสดีครับขายดีไหมครับวันนี้
ดีครับวันนี้วันหยุดครับ
<laughs> เนี่ยมีคนมารับซื้อต่อด้วยนะ
ครับ
แล้วแต่จะไปขายแต่
ส่วนมากจะเป็นแม่ค้าพี่
ตามสบายใจเลยใช่ไหม
ส่วนมากจะเป็นแม่ค้าพี่ เพราะมันเอาไป5 โล 10 โลเขาก็ไปขายได้แล้ว
ครับ
ถ้าเขาไม่
สถานนี้ก็ทำส่งนะครับ
ครับผม
ทำส่งอย่างเดียวเลย
ใช่
ขายปลีกด้วยนะครับไปดูนะฮะราคาเท่าไหร่บ้าง พี่ชื่ออะไรครับ
ติดชื่อลากรครับ
ไปเดี๋ยววันนี้พี่เขาพามาดูครับมีปลาสลิดอะไรบ้างฮะที่ร้าน
อันนี้จะเป็นเขาเรียกปลาวงพี่
ปลาวงนะครับ
ใช่มันจะเป็น
ปลาสลิดวงใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นปลาที่แบบว่าตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ใช่แล้วเรามาทำวงมันขายตัวขายเป็นโลมันไม่น่าทานนะครับทำเป็นวงมันจะน่าทานกว่า
มันดูใหญ่กว่าใช่ไหม
ใช่ครับผมว่ามันน่าทานมันทอดง่ายแล้วเวลาทอดมันก็ทอดกรอบได้เร็ว
ครับ เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
อย่างนี้ขายกิโลนึงเป็นเท่าไหร่ฮะ
ขายเป็นแพครับ
เป็นแพแพละเท่าไหร่
15 บาท
แพละ15 บาท
ใช่ครับ
พี่น้อง หมดนี้15 บาท
ใช่ครับ
อันนี้ราคาส่งหรือยังหรือราคาปลีกละ
ราคาส่งต้องเข้าไปคุยกับทางร้าน
ได้
มีเพจเขาอยู่
ครับไปดูกันต่อแล้วฮะอันนี้ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ไปพี่เขาพาไปดูครับ
มันก็คือปลาหลุดไซส์ที่มันเล็กลงมาที่แบบว่าเกษตรกรเขารีบขึ้นนะครับ คือเราไม่ซื้อมาเขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเราก็ต้องมาทำแบบนี้ครับ
ปลาวงใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเท่านี้ก็ กินได้ทั้งก้างใช่ไหมไปทอดมาแล้วอะ
ได้ครับใช่ทอดให้กรอบเลยครับ
กรอบหน่อยก็กินได้ทั้งก้างครับแซ่บๆแล้ว
ใช่ครับถ้าคนชอบกรอบมากๆก็ตากต่อสักสองแดดสามแดด
อันนี้แดดเดียวแล้วใช่ไหมหมักมาจาก
อันนี้แดดเดียวอันนี้ตากประมาณ
ข้างหลังใช่ไหม
ครึ่งวัน
อ๋อตากเช้าถึงเที่ยงใช่ไหม
ใช่ครับผม
บ่ายมันร้อนหน่อยนะครับ
ใช่
เนี่ย ไปดูต่อฮะ
มันจะมีปลาสลิดกับปลากระดีแต่ปลากระดีจะหายากมาก
มีสลิดกับปลากระดี
ใช่ครับ
อันนี้คือปลาอะไรสลิด
อันนี้คือปลาสลิด
อ๋อแล้วกระดีอยู่ไหนอ่ะ
กระดีมันจะหายากพี่
จะหายากใช่ไหม
เนี่ยอันนี้คือปลากระดี
นี่ปลากระดี
ปลากระดีมันไม่ค่อยมีพี่
ปลากระดีมันจะตัวเล็กๆหน่อยใช่ไหมกรอบๆอันนี้ก็กินได้ทั้งก้างเหมือนกัน
ใช่ครับมันหาทานยากมันทำยากด้วย ใช่อันนี้
ทอด
ถ้าคนชอบกรอบๆเลยปลากรอบๆเลยอันนี้จะอร่อยมาก
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่ากันครับ
15 บาทเท่ากัน
ใช่ครับ
<laughs>
มันเราไม่อยากเรา
เอาไหมแม่15 บาท
ใช่ครับเรา
สลิดตรงนู้นก็15 บาทเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อมาดูข้างหลังฮะ
ครับผมอันนี้เขาจะเป็นปลาที่รวมไซส์ รวมไซส์เลยมีตั้งแต่เล็กใหญ่กลาง
เอามาคัดอีกทีหนึ่ง
เราก็เอาไปคัดขึ้นหน้าร้านเวลา
เอาไปคัดที่หน้าร้านใช่ไหม
ใช่ครับคัดขึ้นหน้าร้าน
อันนี้ก็คือเอาไปตากเสร็จตรงนู้นแล้วก็มาพักในนี้หน่อยมันเย็นหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเหมือนว่าเอามาหลบแดดถ้าเดี๋ยวมันแห้งไปมันจะออกเยอะครับเพราะหน้าอากาศมันร้อน
ไป ครับ
ครับมันก็จะแบ่งเป็นไซส์เงี้ยไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ใหญ่หน่อย
ใช่ครับ
อันนั้นเล็กหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับผมมันจะเขาจะคนตากเขาจะตากรวมๆมาไว้แล้วเราก็มา
เล็กกลางใหญ่คล้ายๆกันอันนี้ก็เหมือนกันคือบางที่เขาเห็นมีอะไรนะ
แยกอีกทีหนึ่งใช่ครับ ใช่ครับ
มีไข่มันอยู่ในนี้ด้วย
ไข
อันนี้เราไม่ได้ไปยัดใช่ไหม
่ ใช่อันเนี้ยหน้าเนี้ยกำลังหน้าไข่มันเราไม่ได้ไปยัดแต่ถ้าเกิดหน้าร้านที่เขามีอ่ะคือเขาจะเอาทำออกมาเสร็จเขาก็จะเอาไข่ยัดเข้าไป
บางคนก็บอกว่าสลิดไข่สลิดไข่นี่เอาไข่เข้าไปยัดในท้องอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่ครับ
แยกออกมาตากแล้วไปยัดอีกทีนึง
ใช่ครับตากแบบเอาพอดีไม่มี
อยู่ทางนู้นเขาบอกว่าไปยัดแล้วมันจะเน่าเร็วใช่ไหม
ใช่ใช่ทางร้าน
เรา เลือกอย่ายัดดีกว่า
ใช่ที่ร้าน
ถ้าซื้อก็ซื้อแยกเลยใช่ไหม
ใช่ที่ร้านจะทำเป็นสองอย่างทำเป็นอย่างเป็นแบบแยกขายไปเลยคือเป็นขีดไปเลยขายเป็นขีดไป ขายเป็นกล่อง
นะครับเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดซื้อสลิดไข่ให้เขาแยกไข่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
งั้นจะเก็บไว้ได้ไม่นานใช่ไหม
ใช่เวลาทอดมันก็ทอดยากเหมือนกันบางทีปลาสุกแต่ไข่ไม่สุกข้างในเงี้ย
โอ้ยเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยเพื่อนๆเลย ครับ
อ่า
ไปดูนะฮะว่าแต่ละไซส์ราคาเท่าไหร่บ้างครับไป
หน้าร้านอันเนี้ยมันจะเป็นปลาหอม
มาครับพี่ สลิดหอม 2 แดด
สลิดหอมสองแดดใช่ครับ
200 บาทนะครับ
ใช่ครับ
เลือกเอาเลย สลิดหอม2แดดเหมือนกัน300 นะครับนี่หน้าร้านนะครับ
ครับ
ไซส์ใหญ่
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แห้งๆเลย สลิดแดดเดียวประมาณ 13-17 โล150 บาท เอ้ย เสีย อ่ะ200ก็มีนะครับ สเปคก็ตามป้ายนี่เลย หอมๆเนาะ หอมเลย สลิดแดดเดียวนะครับไซส์ใหญ่ก็300 300นี่ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใหญ่สุด300ครับ
แล้วก็100เดียว จัดกันไปเลยครับ100เดียว ไม่ต้องคิดมากครับ หรือจะเอาเท่าไหร่15 บาทก็มี
ใช่10 บาทแล้วก็มีนะ
<laughs> 10 บาทก็มีนะครับ
มีด้วยเหรอ
มีว่าแต่ของเราส่วนมากเจ๊ก็จะทำเป็นแช่แข็ง
120 บาทครับ ครับ
แต่เป็นปลาเนี่ยปลาแดดเดียวเนี่ย
แล้วก็สลิดแดดเดียวไม่สวย ลดพิเศษนะครับ งดเลือกด้วย150 บาท เอาแบบว่าแนะนำเลยอะไรแซ่บที่สุดในร้านแนะนำเลย
แล้วแต่คนชอบทานครับคนชอบทานกรอบก็จะเป็นตัวเล็กคนชอบทานสุกง่ายๆก็จะเป็นปานกลางคนชอบทานใหญ่ๆจุใจก็จะเป็นไซส์ใหญ่ไปเลยครับตั้งแต่
ปกติยอดฮิตใช้ที่ขายดีคือ
200 250
200นี่เลยนะ
ใช่ครับผมแต่ถ้าซื้อฝากส่วนมากจะเป็น300
ทั่วไปก็200 300ที่เขาซื้อกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาแม่ก็จัดเลย
เอาวันนี้โล
300นะครับ เน้นกินเนื้อนะครับ300สักโลหนึ่ง
อืม
นี่ครับสะใจที่หน้าร้านนะครับ
อย่างเนี้ย
เดี๋ยวจะว่าโกหกปลาสลิดวงครับแพ15 บาท
เออ
7 แพ100ครับพี่น้อง นี่ครับ
เอาไปทำน้ำพริก แล้วทอดกรอบๆแล้วตำจะได้ไหม
15 บาท <laughs> ยกไปทั้งวงเลยครับ 15 บาทครับ
ถ้าจะให้กรอบเยอะกว่านี้เอาไปตากต่อ
7 แพ
ตาก แล้วก็ทอด
มันจะกรอบทอดกรอบง่าย
100เดียว
แต่นี้มันจะกรอบก็ได้เนื้อทานเนื้อบ้างก็ได้
เลือกเอาหลด
เอาอันนี้ร้อยอันนี้100
จัดไปเลยครับ
เลือกได้พี่เลือกเลยพี่
100 7 แพ
พี่เลือกเลยค่ะ
เลือกเองเลยให้มืออาชีพเลือกนะครับ
ได้ครับ เหมือนกันพี่
พี่หยิบไปเลยค่ะ
แล้วแต่คนชอบพี่
ให้มืออาชีพเขาเลือกดีกว่า
บางคนก็ชอบตัวใหญ่ตัวเล็ก1 2 3 4
ก็เหมือนกันนั่นแหละใช่ไหม
พอๆกันนะ
5
เอาไปทอดกินอยู่บ้านแซ่บๆครับ
เก็บ
นี่จัดไปเลยครับ
อันนี้ถ้าจะให้กรอบหน่อยก็ไปตาก
มาซื้อถึงที่ถูกสะใจ
ต่อก่อน
ครับ
อ๋อถ้าจะให้กรอบต้องไปตากอีกให้มันแห้งๆแล้วค่อย
ใช่ครับ
อ๋อไปตากอีกสักหน่อยนึงมัน
ทอด
อย่างนี้มันจะทานเนื้อก็ได้ครับ
จะกรอบ ทานก้างได้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ เอาไปฝากเพื่อนๆที่บ้านนะครับ100เดียวครับ7แพ ถูกสุดในโลกแล้วครับหาที่ไหนไม่มีแล้วครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะว่าโกหก แล้วก็ไซส์ใหญ่อีกนะครับโลนึงนะครับ300เลือกเลย
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
เอางามๆครับใหญ่ๆงามๆเน้นเนื้อ
ของเรา
อันนี้จะว่าจะไปจัดเมนู อะไรนะข้าวผัดแกงเขียวหวานปลาสลิดทอด มาฝากเพื่อนนะครับ
แต่วิธีทำให้นี่ก็อร่อยนะพี่
หืม ทำอะไร
เขา เอาไปต้มข่า
อ๋อ
อร่อย
ปกติเขาไปทำอะไรทอดอย่างเดียว
ส่วนนี้เขาเดี๋ยวนี้ตามทีวีอ่ะเขาดัดแปลงเอาไปทำต้มข่ามั่งอะไรมั่งแล้วครับ ครับผม มันก็อร่อยนะ
มีอะไร แซ่บๆก็แนะนำไป
ใช่ทอดก่อนแล้วก็ไปต้ม
ครับเนี่ยริมถนนแบบนี้เลยนะครับขายเกลือเยอะๆเกลือก็ถูกครับแถวนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ เนี่ยหน้าร้าน โอ้ย ห่อใส่กล่องเรียบร้อย จัดกันไป400 บาทนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับซื้อปลาสลิดกลับบ้านสักหน่อยหนึ่งนะครับซื้อไปจัดเมนูที่บ้าน
เสียดายเสียดายมาตอน เที่ยง เลยไม่ได้เห็นเขาทำปลา
ถูกๆฮะ
ครับ
ผ่านมาต้องแวะนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับเจออีกทีคลิปหน้าครับ